ชาวราศีกันย์นะฮะกับดวงดีๆฮะครึ่งเดือนหลังนะครับ 16-31 นะฮะเดือนพฤษภานะครับเรื่องแรกคือเรื่องของการงานนะฮะดาวการงานของเราคือดาวพุธ ดาวพุธชุนนะครับยังโคจรอยู่ตำแหน่งมรณะนะครับนี่แปลว่าอะไรแปลว่าช่วงครึ่งเดือนหลังนะฮะมันยังมีอะไรที่พลิกไปพลิกมานะ งานที่เราคาดหวังอยู่ๆมันก็มีปัญหาฟุบแล้วมาให้แก้ และแถมคนอื่นที่เขาเดือดร้อนที่เขามีปัญหา ก็โยนงานมาให้เราแก้เฉยนะฮะแต่ มีแต่นะครับ ดาวตัวช่วยเด่นดาวอาทิตย์ดาวพฤหัสโคจรเจอกันแล้วนะครับงานมีคนช่วยเหลือ ดาวที่เกี่ยวกับดาวศุกร์นะฮะก็เรียกว่าสัมพันธ์ คือเรื่องเงินทองนะฮะก็ยังโดดเด่นเรียกว่าดวงเสริม เรื่องของเงินทองและคนช่วยเหลือในช่วงนี้เข้ามานะครับก็แปลว่า งานจะมีปัญหาก็เรื่องของงานนะครับ แต่เงินเราเริ่มดีขึ้นหรืออย่างน้อยมีข่าวดีเรื่องเงินทองหรืออย่างน้อยมีช่องทางการหาเงินพิเศษและอีกข้อสำคัญคือ มีคนช่วยเหลือถ้าคุณกำลังทุกข์กังวลไม่สบายใจเรื่องงานหรือมีปัญหาเรื่องอะไรก็ตามนะครับ มันจะมีวิธีแก้ทันเวลานะฮะเพราะแต่ละคนอาชีพแตกต่างกันเนาะแต่ว่าเป็น ราศีเดียวกันนะฮะฉะนั้นก็ต้องเตือนว่าโอเคถ้าระยะนี้นะคุณมีเรื่องเหนื่อยท้อล้าไม่สบายใจนะฮะหรือวิตกกังวลสิ่งใดก็ตามนะครับอย่าไปใส่ใจ เพราะว่าดาวมันเด่นแปลว่าเดี๋ยวทางออกมันมานะฮะปัญหามาปัญญามีแปลว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งพอเกิดปัญหาหรือเกิดเรื่องอะไรก็ตามที่ทำให้เราเหนื่อยจังเครียดจัง ตัวช่วยมันมาหลังจากนั้นพอดีนะฮะโอเคนะครับใกล้สบายใจเรื่องของ ดาวตัวช่วยมา ดาวเงินทองหมุนได้ ดาวผู้ใหญ่เมตตา มีข่าวดีเรื่องของโปรเจกต์หรือว่างานที่เราทำอยู่นะครับแล้วปัญหาอุปสรรคมันมีตามมาตามปกติเดี๋ยวจะรับมือแล้วก็แก้ปัญหาได้ในท้ายที่สุดนะครับนี่คือจุดเด่นนะฮะ ประการสำคัญครับระยะนี้ครับคือมันมีดวงที่เกี่ยวพันกับเรื่องคนนะครับช่วงนี้จะมี เรื่องของคนนะเข้ามาให้เราช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหานะครับก็ต้องเตือนนิดนึงว่าช่วยตามกำลังนะฮะช่วยหนักเกินหรือช่วยแล้วตัวเองเดือดร้อนหรือครอบครัวเดือดร้อนอันนี้ก็ต้องพิจารณาเยอะหน่อยนะครับโอเคนะแปลว่าช่วงนี้ดวงงานเด่นนะครับคนขอความเมตตา แล้วเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครยังได้ มีโอกาสที่จะได้โปรเจกต์หรืองานใหม่ๆนะครับนี่แหละจุดเด่นนะครับประการต่อมานะฮะ พื้นดวงในช่วงนี้มันมีดาวที่เกี่ยวข้องเงินทองนะครับช่วงนี้หมุนเงินทันนะครับถ้ามีปัญหาเรื่องเงินทองให้สบายใจได้คือหมุนเงินทันนะครับ ดาวการเงินคือดาวพระศุกร์ เดิมทีนะ ในช่วงที่ผ่านมานะฮะดาวการเงินโคจรอยู่ตำแหน่งมรณะนะครับเดิมทีนะฮะ แต่ณปัจจุบันนี้ครับในช่วง ครึ่งเดือนหลังนะฮะ ดาวพระศุกร์โคจรอยู่ตำแหน่งสุภะคือความสุขเงินตำแหน่งความสุขแปลว่ามีโอกาสได้เงินพิเศษ หมุนเงินได้แก้ปัญหาการเงินสำเร็จใครที่มีเรื่องเหนื่อยท้อล้าไม่สบายใจ จะมีตัวช่วยค้าขายดีนะฮะแต่ว่าเงินมันเข้าปุ๊บออกปั๊บนะฮะเข้าแล้วออกนะฮะแปลว่าคุณมีไอเดียที่จะ คิดที่จะซื้อที่ถ้ามีเงินเข้าจะต้องทำนู่นทำนี่นะฮะเนี่ยเรื่องราวเนี้ยนะครับมันมีฉะนั้นก็เลยบอกว่า มันมีค่าใช้จ่ายจุกจิกค่าใช้จ่ายปุบปับฉับพลันค่าใช้จ่ายอะไรก็ตามนะครับแต่หมุนได้ทันเวลา และมีค่าใช้จ่ายที่ เราไม่ได้เตรียมการไว้นะครับ นี่คือจุดที่เด่นคือมันหมุนทันเวลาเนาะโอเคนะครับ ข้อสำคัญนะฮะช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัว ช่วงนี้มาอีกแล้วนะครับมาอีกแล้ว เกี่ยวกับแฟนเราลูกเรานะฮะหรือว่าสัตว์เลี้ยงนะครับบางคนค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับบ้านนะครับมันก็จะมี ตัวเลขหรือเงินหรือรายจ่ายที่โผล่เข้ามามากกว่าปกตินะครับคุณโฟกัสดีๆอะไรที่ควรซื้ออะไรหรืออะไรที่เอาไว้ก่อนเอาไว้เงินออกงวดหน้าค่อยซื้อนะครับก็ซอยๆแบ่งๆ แชร์ค่าใช้จ่ายนะฮะให้มัน เป็นงวดหน้าบ้างนะฮะโอเคนะต่อมาครับเรื่องของ ถ้าว่าไปเรื่องของความรักนะฮะช่วงนี้ก็ดาวความรักเด่นนะครับเด่นพอจะพึ่งพาอาศัย วานให้แฟนช่วยเหลือได้นะครับคนที่มีคู่มีแฟนก่อนนะฮะช่วงนี้ดาวเด่น แฟนช่วยเหลือก็กูลดีแล้วก็ มีโอกาสเรียกว่า คนใหม่ๆเข้ามานะฮะอันนี้ต้องระวังนะครับดาวอังคารราหูโคจรเล็งกันนะฮะคนที่มีคู่อยู่แล้วจะเข้ามานะครับ ระวังตัวด้วยหรือแม้แต่ ไม่ได้เข้ามาทางเราบางทีมาจากแฟนแล้วก็มีนะฮะฉะนั้นก็ต้องคอยเตือนตัวเองแล้วคอยบอกแฟนนะฮะใครที่เข้ามาช่วงนี้ต้องคอยเตือนเขานะครับบางทีเขาอาจจะ ทำงานแล้วสนิทกับใครเป็นพิเศษนะฮะแล้วไอ้ความสนิทก็ต้องระวังนะครับนี่คือสิ่งที่ต้องคอยเตือนนะฮะเว้นระยะห่าง กับเพื่อน หรือคนที่ทำงานดีๆนะครับวางตัวดีๆแล้วก็คือต้องบอกตัวเราแล้วก็บอกแฟนเราด้วยนะครับโอเคนะเพราะว่ามันจะมีเรื่องอะไรที่ ในเชิงชู้สาวเข้ามานะฮะแต่ว่าไม่ใช่ต้องมีทุกคนนะครับเพียงแต่ว่าใครที่แบบดวงชะตาเปราะบางเรื่องความรักอยู่แล้วมันก็จะมีเรื่องพวกนี้แทรกเข้ามานะครับโอเคนะฉะนั้นต้องระมัดระวัง ข้อดีแฟนยังพอช่วยเหลือก็กูหรือว่าให้ช่วยเหลือเรื่องอื่นๆสำคัญยังสำเร็จนะครับโอเคต่อมาเรื่องของ สุขภาพร่างกายนะครับ ในช่วงครึ่งหลังระวังความดัน น้ำหนักตัวเพิ่มนะครับแล้วก็ เรื่องของวิงเวียนศีรษะเหมือนก็เรียกไปเลี้ยงสมองให้พอนะฮะแล้วก็อาการเรียกว่าอาการอักเสบตามร่างกายนะครับ save ร่างกายนะพักผ่อนให้เยอะๆนะฮะส่วนท่านที่ อยู่ในวัยสวนะครับช่วงนี้เกิดเรื่องของอาการปวดหัววิงเวียนศีรษะแล้วก็จุกเสียดแน่นท้องอาหารจะทำให้ป่วยนะครับฉะนั้นดูแลเรื่องอาหารการกินดีๆนะฮะโอเคครับต่อมา เรื่องของ มันมีดาวที่เกี่ยวพันกับเรื่องคนนะครับช่วงนี้ระวังอย่างที่บอกว่าคนจับผิดหรือมีดราม่า ในที่ทำงานนะครับใครบางคน เรียกว่าสร้างปัญหาหรือว่าหาเรื่องเรานะครับฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องของ การทำงานเป็นพิเศษนะฮะโอเคยังรอดอยู่ดูแล้วยังพอไหวนะครับดูเรื่องของ ท่านที่อยู่ต่างประเทศนะครับอันนี้ดวง ข่าวดีนะครับคืองานเด่น แก้ปัญหาการงานได้จัดการเรื่องงานสำคัญสำเร็จนะครับแต่สำคัญคือช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเยอะนะครับฉะนั้น save ได้ก็ save นิดหนึ่งนะครับค่าใช้จ่ายมันจะเป็นรายจ่ายจำเป็นทั้งนั้นเลยนะฮะคือทุกอย่างมันจะจำเป็นหมดเลยนะครับฉะนั้น save เรื่องค่าใช้จ่ายนิดนึงนะอะไรที่ยังไม่จำเป็นต้องซื้อนะฮะก็เบรกหน่อยหรือว่าจะหาทางหารายได้พิเศษ ทางอื่นบ้างก็ได้นะครับโอเคนะ สุขภาพร่างกายตัวเองยังแข็งแรงดีอยู่แต่ว่าคนรอบข้างระวังจะมีคนที่เรารู้จักไม่สบายป่วยนะครับอยู่ใกล้ต้องระวังคนป่วยนะฮะโอเคเรามาเรื่องของเลขมงคลครับมีดังนี้มีเลข3 5 9 7เลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลข0สีที่ถูกโฉลกครับมีนี้มีสี เขียวนะครับมีสีส้มนะฮะมีสีน้ำเงินนะฮะแล้วก็มีสีขาวส่วนสีที่เลี่ยงๆหรือว่าไม่ค่อยใช้คือสีเทา วันที่ดีครับมีวันจันทร์อังคารแล้วก็วันพุธนะฮะโอเรียงกันเลยนะครับแล้วก็วันที่ติดขัดคือวันศุกร์นะฮะรวมถึง มุมดาวที่เกี่ยวข้องเรื่องการทำบุญนะฮะมีโอกาสทำบุญเกี่ยวข้องกับเด็กคนพิการคนชรา และการช่วยเหลือชีวิตคนและสัตว์นะครับทำบุญการศึกษานะครับ ต่อมาเรื่องของ ถ้าใครครับยังเรียนอยู่นะครับ จะบอกว่ามุมดาวมันจะงงงหลงหลงนะฮะมันจะมีดาวแห่งการหลงลืมบ้างหลุดเล็กๆน้อยๆบ้างนะครับฉะนั้นต้องละเอียดในการ ทำงานทำหรือว่าทำข้อสอบนะฮะหรือว่าการเรียนนะครับช่วงนี้ ตัวอยู่อย่างนี้ใจไปอยู่ไหนก็ไม่รู้ครับฉะนั้นมันจะไม่ค่อยมีสมาธินะครับเตือนนิดนึงว่า ช่วงครึ่งเดือนหลังครับมันมีเรื่องรบกวนจิตใจมีเรื่องทำให้เราต้องคิดนู่นคิดนี่นะครับเยอะหน่อยนะฮะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับต่อมาเรื่องของ ท่านที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับช่วงนี้ดวงเกี่ยวกับการเสี่ยงนะฮะมันจะฝืนนิดนึงนะครับมันก็ยากหน่อยนะครับเพราะฉะนั้น ผมดูว่าเงินมันมาจากงานแล้วก็ คนช่วยเหลือนะครับหรือว่ามีงานพิเศษนะครับเนี่ยหรือว่าซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนสำเร็จเงินในช่วงนี้นะฮะประการต่อมาพื้นดวง ถ้าเป็นเรื่องของ ใครที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนะครับ ช่วงนี้ระวังเขาป่วยใครไม่สบายนะครับมันมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการดูแลรักษาลูกหลานสัตว์เลี้ยงนะครับเป็นพิเศษนะ โอเคนะครับถือว่าเอาสุดท้ายนะครับดวงเกี่ยวกับเรื่องของคนช่วยเหลือมีอย่าลืมนะครับว่าถ้ามีเรื่องเดือดร้อนไม่สบายใจทุกข์กังวล หาคนช่วยยังได้อยู่นะฮะหรือหาคนมาแก้ปัญหาให้ยังได้อยู่นะครับหรือถ้ามีปัญหาเรื่องของครอบครัว สุดท้ายจะเคลียร์จบได้ไวนะครับโอเคฮะ โชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ